อีหยังก็หมออยากหมอนะบ่ทันอยากอืมได้กินได้ป้าได้เลือกได้รากกันแล้วได้ยืม
ครับปู่
เออนั่นล่ะนี่ล่ะฮักแท้กับมือฮักปลอมกับมือมันหลายสิ่งหลายอย่างเฮาเบิ่งต้องพิจารณาเรื่องความรักคือกันเด้อเด้อเรื่องครอบครัวเฮือนชานคือกันอืมต้องมีใจหนักแน่นและเข้มแข็งอืมแล้วก็บึกบึนมันเป็นกันค่ะบ่แม่นว่าคือมือเจ้า มากอืมแต่ว่าไม่เอาไหนนะหรือไม่เอาไหนล่ะอืมมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะอืมทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้ความกระจ่างและแก้งด้วยอืมมันจะถืออยู่ร่วมกันได้ไปกันได้แล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยให้อภัยซึ่งกันและกันเพราะว่าคนเฮาอยู่ห่วงโลกกันไม่เกินหนึ่งร้อยปีดังเก่งเยี่ยม
ครับ
ได้เจ็ดสิบ
ได้เจ็ดสิบติปู่
ยายเราเทียบพอเราได้เจ็ดสิบเออ
อย่างเก่งได้เจ็ดสิบบ่ปู่
ได้เจ็ดสิบอืมมันบ่ได้คือโดนไปนั่นได้เจ็ดสิบกับแขวร้อนแล้วอืม
ครับปู่
ความสวยความงามกับว่ามือแล้วเคยหนาบัวบัวตึมเยี่ยม
ครับ
ขั้นหอเจ็ดสิบอ่ะข้างงานตกได้เลยก็เพื่อเยี่ยม
<laughs> ครับปู่
มีน้องงามงามต้องก็ก็เพียงแอวคุณน่ะเยี่ยม
ครับปู่
บ่มึงบอกเอาเด้อเยี่ยมคือว่าให้ฟัง
ครับ
เออนี่แหละคนเฮาอย่าคิดว่าเจ้าของสิดีไปหนางามไปหนาสวยไปหนาเด้อเด้อไปหนารอไปหนาอย่าคิดไม่จะสิเหี่ยวไปหนาแล้วก็ตกกะไปหนาหนังก็สิเหี่ยวโดน
ตกกะ
โอ้
ปู
เป็นไปหมดเลยเรื่องการงาม
ปูตกกะจ้ะปู
เรื่องการงามคือกัน
บ่ได้มา
จ้า
เดี๋ยวนี้สวยแต่งตัวก็สวยไหมว่าโอ้ผู้จบผู้งามต่อไปจะจะโค้งกระดูก
บ่ได้หยัง บ่ได้มาหยังซื้อมาหยัง
จ้ะปู
อืม ทั่วหอดเก๊กคลิปนั่นน่ะอีนั่นก็กอยคือกัน
จ้าปู่
อืมขั้นหอดเก๊กคลิปเด้อพอถือว่าให้ฟังความสวยไม่มืออืม
โอ้ย่างก็บ่ได้ปู่
แควก็ร้อนมือคือบ่สภาพอีนั่นก็กอยเด้อบัดคักว่าผีบัด
บ่ฮอดเจ็ดสิบดอกปู่
หน้าก็เหี่ยวโดนบัดนี้หน้าแค่คืออื่นมาลูกเนาะ
<laughs>
ก็ถึงน้อยลงมาโอ้ยบอกเจ๊นี่ไปไกลๆกูบ่เอา
มันมันแฮ่งสิบ่ตึงบ่ปู่
เออเบิ่งบ่ได้จักหม่อง
เออยามมันต้มมันไข่ขึ้นเด้อปู่
โอ้โอ้โอ้อึ้งก็ยังเปิดแต่เสียกลัวเด้อ นั่นล่ะ คนเฮาเฒ่าไปหน้าเด้อลูกเด้อจงพินิจพิจารณาการเฮ็ดกินเฮ็ดทานการเฮ็ดบุญคือกัน อย่าคิดว่าเจ้าของบ่ทันเฒ่าอย่าคิดว่ากูบ่ทันตายง่าย คนเฮาหาทั้งเทื่อเนี่ย คือว่าให้ฟังบ่เชื่อเออบ่ทันฮอดฮอดเจ็ดสิบ เจ็ดปีก็ยังตายอ่ะ อืม
สิบเจ็ดปี
สิบหก
โอ้สิบหก
สิบเจ็ดก็ตายเข้าใจว่า
สิบหกสิบเจ็ดก็
สิบหกสิบเจ็ดก็ตายได้อย่าคิดว่าจะเจ็ดสิบถึงตาย อืมตายฮอดสิบหกตายฮอดสิบเจ็ด เออนั่นแหละคนเฮาเครื่องปืนเครื่องตายเกิดขึ้นมาอย่าว่าเจ้าของถือว่าตายง่าย
จ้า
เออใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์เข้าใจว่าลูกอืม
จ้า
ทำในสิ่งที่เราอยากทำเออแล้วก็หูจักช้าช่วงทางบุญไปเพื่อปกคุ้มภายหน้าเด้อเรื่องการเงาจำไว้เด้อลูกเด้อ
จ้าปู่จ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรังและยั่งยืนมีเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกับนาฬิกาเดินติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กติ๊กต๊อกป๊อกติ๊กกักติ๊กโปกเก๊กไปก็คือ <laughs> มาจังขันนาฬิกากระดังไปทั่วถือทั่วเด่นเนาะมันตายกับเป็นนาฬิกา ขนาดนาฬิกาเดินหมุนเวียนจะเสีย หมดทานกับไปตายแองแข็งอยู่สิบเจ็ดนาฬิกามันรู้มันรู้เป้าอึ้งยังกับเป็นเรื่องเป็นเบอร์เหมือนเนาะ
สิบเจ็ดนาฬิกา
จ้าปู่
อืม มันเป็นกระขันเด้อ นาฬิกาสมมติว่ามันหมุนมันบ่อึ้งยังก็ก่อน
จ้าปู่
ขนาดนาฬิกาว่าได้เป็นนางตากแดด ว่าได้เป็นนางตากฝนได้ลูก ตายเช็ดบอกกล่องดองไม่ทานมันเหมือนนั่นแหละ อยู่ชิบเจ็ดช่างมั่งช่างมั่งอยู่นั่นน่ะ
อยู่สิบเจ็ดสั่งมั่ง
เออเอ้า เมื่อคืนกับชิบเจ็ดเอ้า
<laughs>
บายมากกับชิบเจ็ดแสดงว่าทานกูเหมือนว่าทานมันเปิดจะค่ะ นั่นแหละ
อืม
อย่าคิดว่าอะไรจะจีรังและยั่งยืนแม้แต่นาฬิกาเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก็ยังหยุดตึ๊บ ว่าแค่มันดังตึ๊บว่าหนึ่งอืมง่ายมันหยุดนะคุณจักว่า
จ้าปู่
ตึ๊บ
นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างไม่ขอเปรียบแล้วก็เทียบอืมทุกสิ่งทุกอย่างจำไว้อีนั่นกันนะว่าข้าคือพอเบาๆเนี่ยสมองบ่ปลอดโปร่งบ่โล่งนะข้าเนี่ยเออทำไมคุณพ่อคือคิดได้ครับกูน่ะโอ้ มันจะคือได้เนาะ
จ้า
มันเป็นแค่อย่างนั้นนะ อือนางขายเหือนอืม
จ้าปู่
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมัน เออมีเวลาเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาทุกคน ให้มาเล่นละครทุกคนอืมมีละครเด้อบทบาทเด้อมือมือบทบาทอยู่ บทบาทบ่ใช่เอกมือนี้บ่ใช่มันต้องขับรถอืมบทบาทเด้อเด้อเป็นพระเอกแล้วคือรถอืม บทบาทแล้วก็ก็กูต้องเป็นผู้นำกูน่ะ
<laughs>
โอ้มือบทบาทเนาะอืม
ผู้นางแข้งเลยโอ้นะ
มันเป็นกันขนาดอืม ทุกคนมีบทบาทในการแสดงในโลกนี้
จ้า
ชีวิตคือกันกับละครเข้าใจยัง
จ้า
จ้าปู่
เออมีขึ้นแล้วก็มีลงมีเกิดแล้วก็มีแก่แล้วก็มีเจ็บแล้วก็มีตายเข้าใจยัง
ครับปู่
จ้า
เออเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่จีรังและยั่งยืนอย่าปล่อยเวลาอันมีคุณค่าของพวกลูกหลานให้ผ่านพ้นไปโดยปริยายคุณค่าร่มคมค่านะอีปอไม่ยังอยู่เลยเรื่องอีนักกันหนาว
จ้า
ครับปู่
เออทุกสิ่งทุกอย่างอย่าปล่อยเวลาล่วงเลยเวลามีคุณค่านะลูกนะเอออะไรไม่ถูกไม่ต้องเราก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองอันใดคิดว่าคิดแล้วเข้าสบายใจเราก็ทำไปอะไรคิดว่าทำแล้วมันเป็นทุกข์มันทรมานอยู่นะลูกนะ
ครับปู่
หยุดเถิดหยุดเถิดค่ะเด้อลูกเด้อเฮ็ดไปก็เป็นทุกข์อืมเกิดแก่จะของกรรมก็อยู่ในใจนั่นนะลูกกรรมเป็นชื่อพึ่งของตัวเองคุณนี่มันเป็นจะทางนี้กรรมไผแว่งมันนี่เลยบักเสียเอกทางถึงว่าให้อีนั่งก้องก้อยรับกับว่าได้แม่นว่า
ส่ำเก่าบ่
จ้าปู่
อีนั่งก้องก้อยทางถึงว่าให้อีนั่งใครจะรับก็คงเป็นไปไม่ได้
ปู่
จ้า
อืมเพราะกรรมอยู่กับผู้ทำนะอืมเว้นอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับผู้ก่อขั้นเฮาบ่ก่อทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เกิดในเมื่อมันเกิดแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาถ้าเรามีปัญญาปัญหานั้นจะหายไปเห็นไหมอืมสมมติอืมคือพอคือสมมติได้สมมติเอาเรื่องสมมติเนาะอืมสมมติอืมมือนี่ได้คือคนไหนมันมายืม
ครับปู่
เออกูเมื่อยเด้ออืมมึงจักแก้ว่ายืมคำว่าเมื่อยกูเมื่อยเด้อกูจะสต็อปไว้เออหยุดไว้แค่นี้อืม
แก่แล้วเนาะยามมื้อแลง
มือกูจะเฮ็ดไหมเออสต็อปไปกินน้ำสักแก้วยืม
ครับปู่
แล้วก็นอนพักสักจี๊ดอืมนอนพักสักห้าสิบนาทีอย่างเงี้ยเออก็มีแหงแล้วนะยืม
ครับปู่
แล้วก็นี่แหละคือการแก้ปัญหารู้สึกหิวใช่ไหมยืมอืมไปกินข้าวสิลูกอืมไปกินข้าวอิ่ม
ครับ
ห้าสิบ
แล้วเออใจดีไม่ให้โตยืมอืมสต็อปแล้วก็เปิดใหม่นี่แหละคือการแก้ปัญหาอืมไม่ยากเกินอะไรจะไปให้ชุมปูแล้วก็จะไปให้ชุมปูเข้าใจยัง
ครับปู่
มันจะเป็นอุ้ยลุยแล้วมันจะเป็นอีลี่เป็นจังค่ะมันจะเป็นงงแล้วก็เป็นหนองไปน้ำกันเมื่อมุนอุ้ยปุ้ยอุ้ยปิ้วแต่มันอึ้งหลังเราว่าไปยิ้มดีกับแง่แง่ปวดหัวนะมั้งเออการว่าการจ่ายคนว่า เออขอให้นางฉลองบกน้อยพร้อมกับคนไม่ประสงค์ออกนามแล้วเนาะไอ้หางมือฉกมือดับมือฉกมือมัดอายุวันนะสุขะพระหึงแล้วก็ดูแลโอ๊ยจะพัดจับจานนึงว่าอุ้ยปุ้ยแล้วก็อีปีเนาะเนาะอืม
เอฟ ซี ยิ้ม
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางเขายิ้มแล้วรวยเอาไปได้ใบนึงอืม
ครับ
นะเออว่าง่ายกว่านั้นอย่างยืมให้
ครับปู่
หูจักคว่ำแล้วยืมให้ขัดตอบกับปืนคุณขากับมึงอืมกูเรียกว่าถือเครื่องกูขาเขามา
<laughs> อด
นั่งมือนั่งยืมเนาะ
ครับปู่
เออรู้จักว่ามันผิดก็ฆ่าทิ้งเนาะยืมเนาะก็เขียนใหม่ได้เนาะ
แปดห้า แปดห้าแปดสี่
เออให้ลูกร้านใช้บุญที่ร่วมบุญมาเนาะมือได้คือได้เสียงให้มือถกมือดับมือถกมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่มอืม
แปดห้าแปดสี่
สาธุสาธุปู่
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมผารวยอีหยังแตงโมผารวยเขียนแดงครึ่งครึ่งอืมเขียนให้เธอกระทือให้เธอกระพีอืม
ไปนั่นแหละ จ้าปู
อีหยังแตงโมทั้งพีทั้งคืออืมแต่มาเฮ็ดอีหยังมุนอุ้ยปุ้ยคือกันล่ะอืมอ้าวผ่านมาทางช่องแตงโมพารวย
แม่พี่ต้นนะ
น้องโมวันนี้เขียนให้พี่หน่อยนะน้องโมเอาขึ้นให้
กิด กิด
มามีระวัง
ปู่ตาหน่อยให้ปู่ตาสวดให้ให้พี่ปังปังให้พี่รวยๆนะจ๊ะคุณขัดเลยเนาะหวานเนาะอืมอ้าวให้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโม
เดี๋ยว
ให้มือโขกมือหลักมือโขกมือมัดอายุวันนะถูกขับพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาจเจริญเจริญลูกอืมมาอันนี้ของใคร
เอฟ ซี แตงโม
เอฟซีผ่านทางช่องอีนางแตงโมนางนวลจันทร์เลี้ยวใช้ใช้คูณหนึ่งพันบาทให้แม่ครู่ให้ติ๊บแล้วก็ให้ตับพร้อมอืมแล้วก็เอฟซีนางรับคูณพร้อมนางมาริวันอืมรวมเป็นห้าร้อยแปดสิบอืมเอาหางมือถูกมือหลักมือถูกมือมัดอายุวันนะถูกขับพลังหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอาจจะเริ่มจะเริ่ม
อ่อนอนงค่ะปู่
อันนี้อีนางชมมาอ่อนหรือว่าอีนางอ่อนอาน้องเขมือมาอีกแล้วเออคันว่าอย่างนี้เสียงอีพอผู้ขายไก่ขาดทันทีว่าสั่งอืมอีนางอ่อนอาน้องขึ้นเครื่องไปหืขึ้นเครื่องไปถึงว่าหาพอกันยังว่าเบอร์เก้าเกตเก้าเกตขึ้นไปเครื่องน่ะเก้าเกตน่ะเออไปกลับได้เก้าเกตนั่นน่ะอืมให้คืนคือมือขึ้นเครื่องบ่ายหาคุณน่ะอืมมันจักก็บ่ายหาโมงน่ะเออนั่นแหละว่าจังแดดลงลงโต๊ะอืมเครื่องมือกับเบอร์เก้าเกตเก้าเกตก็คือเก้าเว่าจนปากเปียกปากคือปากเมือกปากคือหนังหัวคูดังแล้วล่ะอืมแต่ยังว่าเก้าเกตเก้าเกตก็คือของนั้นก็ดอกกระเดืออืมอยากขึ้นก็ขึ้นบ่อยากขึ้นก็แล้วแต่บอกแล้วเนาะ
จ้า
เออก็ขึ้นไป